จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา
Wow.
大家好，我叫林百兰，
大家好，我叫安彩虹。
我们是พังงา女子中学高二的学生。今天我在พังงาฟูใจวัดถ้ำสุวรรณคูหา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรพิยานุรักษ์
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Chadathip รักดำ
วันนี้นะคะพวกเราจะพาทัวร์วัดถ้ำสุวรรณคูหาค่ะ ไปกันเลย
Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรี
I like it.
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน
ลิขิตฟ้าลิขิตใจ ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กัน ขอให้เธอและฉันคู่กันสมใจ
เพราะถ้าหากชาตินี้ต้องมีวันใดพรากไป ฉันจะอยู่อย่างไร
จะอยู่อย่างไร
ฉันจะต้องขาดใจ
สวัสดีจ้าวันนี้ลูกขอสัมภาษณ์ตาสักนิดนะ
ได้
ว่าตาเคยมาแค่นี้ไหม
มาประจำมาทำบุญมาประจำที่วันนี้ห่างๆกันนี่พอตาพอมันสิที่
อ๋อ ตาประทับใจอะไรในสถานที่นี้จ้ะ
มาตัดใจเพราะว่าที่ ที่มีตาตายกหลายอยู่ อยู่หมู่หก
อ๋อจ้า
หก แต่เบอร์ตาก็วัดตัวตัว อยู่ประจำประจำตั้งแต่ แต่บวชตั้งแต่บวชมาปีก่อนที่ขึ้นมา ตั้งแต่มีครอบครัวเดี๋ยวนี้
อืม
รู้คนแต่ว่ารู้เรียนจบเรียนรู้แต่มามีสั้นเดียวมีคนนึง แต่มาแต่เดียวนั้นบ่อยหน้าบ่อยหน้าตัวหนักรักมา
อ๋ออ๋อก็เดินกันเยอะอะไรเยอะ
นั่นนะ
อ๋อแล้วก็
ไม่รู้จัก ถ้าความมีครอบครัวมัน มากันได้ ทำงานเขา
ตาอยากจะแนะนำเพื่อนมาเที่ยวไหมตาแค่ว่าท่าน
นี่ตอนนี้ อยากจะทุกๆคนมามามาศึกษาดูว่าท่านมีอะไรพิเศษ ว่าวัดขึ้นบ้ามา เอกตาก็จะรู้ว่าจะแก้ไขว่าที่นี่ว่าแต่ว่าทางนั้นต้องแก้ไขนั่นต้องไปนี่แก้นี่แต่ตามปกติแล้ว มาคนมาเป็นคนปกติครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนั้นเจ้าอาวาส ใช่ ปฏิบัติดีปฏิบัติปฏิบัติของแต่นั้น ตอนนั้น ตอนนั้นนั่นเองเมื่อเจ้าอาวาสปฏิบัติดีไปเขาเดียว มาตรงห่วงว่าชาวบ้านว่าพุทธบริษัทจะไม่มา มันมาแบบแบบแบบเปิดไฟให้เลยนะ บางวันพระก็ คนเต็มคนมา มาไม่ใช่มาไม่ประทับใจได้เพราะเขามาทำแล้วมันสบายใจ มา มาเรื่อยก็สะอาดสะอาด ก็ไม่อยากจะไปเสียใจหา ก็มาเยี่ยม จากวัดก็อย่างนุ่มนะแต่ว่านั้นเขาปฏิบัติ ดีปฏิปฏิบัติ
จ้าขอบคุณจ้า
Have you ever been here?
Yes. Not this temple.
Not, not in this temple, but we've been in Thailand before.
Okay. How do you feel like?
We feel very happy to be here.
Yeah.
Very happy to be here.
Yeah.
We feel lucky, lucky to have seen your beautiful country.
Yeah.
Would you recommend your friend to visit here?
Yes.
Yes.
Yes, one hundred percent.
Oh, thank you.
Thank you.
Have you ever been here?
No, I haven't been here. So I have been to Thailand, to Bangkok and to Koh Samui, but I've never been to this region before.
And how do you feel like when you come to Wat Tham?
It's really calm and relaxing and really enjoyable.
Thank you.
You're welcome.
How do you like this place?
Yeah, it's very nice. Yeah, it's, it's peaceful.
บุปผา เมื่อแย้มบาน ยังคงหอมแม้แสนนานแม้ว่าการเวลาจะพันและผ่านไปนานเท่าไร แต่ฉันยังคงจดจำระรักรอยจูบข้างในหัวใจ ยังคิดถึง ทุกเรื่องราว แม้ความรักของสองเรา นั้นจะไม่อาจคืนมันกลับมาให้มันเป็นเหมือนเดิม แต่ฉันก็ไม่อาจลืมเรื่องราวที่ผ่านมาลงได้เลย ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจยามราตรีกาลยังคืนและคลานเข้ามาคราใด ใจพะวงยังคงคอยห่วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด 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 ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนาน เพียงใด กาสลองลวงล้นพื้น วันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัดโบยโบยโชยกลิ่นรักจากใจอายให้ลอยลมไปหาน้องเพื่อเป็นผ้าฝ้ายมอบไออุ่นเพื่อนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชร ลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีทำน้ำน้อง ก็สุขใจ ฉัน เชื่อว่าเธอ ยังคง
ตราบดาวเคียงจันทร์จะฝันเพียงเธอ เฝ้าละเมอเพ้อครวญอิงแอบในแสงนวลยวนใจไว้วัน ตราบดาวเคียงจันทร์ใจฉันเคียงเธอ ด้วยชะตาหมายมั่น จะเคียงขวัญคู่กัน